สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับคนทำ YouTube Short มาฝากนะครับ ก็คือ YouTube Short ประเทศไทยเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าการสร้างรายได้ของ YouTube Short เนี่ยมันจะไม่เหมือนการสร้างรายได้จากคลิปเต็มเนาะ โดยปกติคลิปเต็มที่เราทำกันหรือคลิปทั่วไปที่เราทำกันใน YouTube เนี่ยมันจะมีรายได้มาจากค่าโฆษณานะครับ คือเมื่อเราผ่านกฎเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับ มีโฆษณาเข้า ยิ่งคลิปเรายอดวิวดีนะครับ มีโฆษณาเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เงินจากค่าโฆษณามากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัว YouTube Short เนี่ยณปัจจุบันมันยังไม่มีโฆษณาเนาะ ฉะนั้น YouTube เองก็กันเงินตรงนี้ออกมาส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เนาะ เพื่อทำเป็นกองทุนสำหรับ YouTube Short ครับ เอาเงินตรงนี้แหละมาแบ่งกระจายให้ครีเอเตอร์คนที่ทำ YouTube Short ครับ ขั้นต่ำของการรับรายได้อยู่เนี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญถึงสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น เหรียญครับสำคัญเลยก็คือคนที่มีโอกาสรับรายได้จาก YouTube Short นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะก็มีสิทธิ์ได้รายได้จาก YouTube Short นะครับ แต่นะที่ต้องแจ้งก็คือปัจจุบันนี้ตามกฎเกณฑ์ตามกติกาก็คือยังไม่ได้มีแบบข้อกำหนดชัดเจนว่าเขาจะจัดสรรรายได้จากเกณฑ์อะไรเป็นสำคัญนะก็คืออาจจะไม่ใช่ยอดวิวเท่านั้นนะอาจจะไม่ใช่ความโด่งดังเท่านั้น อาจจะมีเกณฑ์ปัจจัยที่เขาเขียนบอกเลยว่ามันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับฉะนั้นวันนี้เร่งทำไว้ก่อนเลยนะครับเขาจะดูเกณฑ์ง่ายๆก็คือในหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ผ่านมาคุณเคยทำ YouTube Short ไหมนะครับคลิปเดียวก็ได้ นะคลิปเดียวก็ยังได้ไม่เป็นไรนะครับแล้ววิธีการรับเงิน สมมุติว่าคุณทำคลิปเดือนนี้นะครับเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมเนาะสมมติคุณทำคลิปเดือนนี้ตุลาคมเสร็จแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถ้าคุณได้โบนัสจาก YouTube Short นะครับจะมีอีเมลไปหาคุณนะครับช่วงต้นเดือนนะให้คุณรีบเข้าไปดูแล้วก็ไปเช็คว่าคุณได้หรือเปล่านะครับ YouTube โน้ตไว้สองอย่างอย่างนี้ก็คือหนึ่งให้ระวังอีเมลแปลกปลอมนะครับ YouTube จะไม่ถามรหัสคุณเด็ดขาดนะครับแล้วพยายามดูว่าอีเมลที่ส่งมาเนี่ยส่งมาจาก ยูทูบ ดอท คอม หรือ กูเกิล ดอท คอม ไหมนะครับถ้าใช่ก็อันนี้คือเปิดได้ปลอดภัยเนาะนะครับกับข้อสองคือบางทีอีเมลแจ้งการได้รับเงินจาก YouTube Short เนี่ยอาจจะตกหล่นไปอยู่ในถังขยะไปอยู่ใน junk mail นะครับอีเมลขยะอะไรพวกนี้นะครับก็ให้คุณหมั่นเช็คดูด้วย เพราะว่า YouTube บอกว่า เขาแจ้งไปแล้วว่าคุณได้ YouTube Short เนี่ยถ้าคุณไม่กดรับนะครับคุณก็จะเสียสิทธิ์ด้วยนะครับฉะนั้นเดือนต่อไปก็หมั่นไปเช็คอีเมลดูหน่อยว่าคุณมีสิทธิ์ที่ได้รับ โบนัสจาก YouTube Short หรือเปล่านะครับอันเนี้ยใครที่ผ่านรายได้แล้วมี AdSense อยู่แล้วนะครับพอกดรับปุ๊บนะครับอีกช่วงเวลาหนึ่งประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เนาะ YouTube ก็จะโอนเงินให้คุณผ่าน AdSense เดิมนะครับผ่านช่องทางเดิมที่คุณเคยรับเงิน แต่ถ้าใครยังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับยังไม่ได้ผูกบัญชีกับ AdSense นะครับ เมื่อมีโบนัสแจ้งมานะครับคุณก็สามารถไปทำเรื่องผูกบัญชีกับ AdSense นะครับสิ่งที่ต้องดูก็คืออ่ะผูกเรียบร้อยไหมนะครับมี กรอกเรื่องภาษีไหมนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงบัญชีที่จะรับเงินไหมยังไงนะครับคนที่ผูก AdSense แล้วอาจจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ที่จะได้รับเงินแต่คนที่จะต้องผูก AdSense ใหม่นะอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะครับทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคุณไปอ่านต่อเพิ่มเติมได้เนาะที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แต่ว่าก็อยากจะมาแจ้งข่าวดีก่อนว่าใครที่กำลังทำ Shorts อยู่แล้วแบบยอดดีแต่มันยังไม่มีรายได้เนี่ยวันนี้มันมีโอกาสที่เราจะมีรายได้จาก YouTube Shorts แล้วนะครับลองไปอ่านกติกากันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้สร้างรายได้แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้ก็ตามนะครับวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ